เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ อยู่กับผมโปนเมสแนปครับ พอดีมีคนบอกว่าช่วยทำคลิปวิธีการอัพรูปลงเฟซให้มันชัดๆให้ดูหน่อยนะครับอ่ะวันนี้ก็เลยมาทำให้ดูครับ มันจะมีขึ้นอยู่ทั้งหมด สาม ปัจจัยนะครับที่จะพูดในวันนี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มที่ปัจจัยแรกกันก่อนครับ ปัจจัยแรกคือการตั้งค่าอุปกรณ์ของเรานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนหน้าเว็บไซต์ Facebook นะครับ ซึ่งเข้าผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็ให้ทุกคนครับเข้ามาที่หน้าตั้งค่าแบบนี้ครับอ่าใครใช้ iOS ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะเจอกับคำว่าสื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดจิ้มเข้าไปครับ พอเข้ามาที่สื่อเรียบร้อยครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ มันจะมีเขียนว่าการอัปโหลดวิดีโอแบบ HD การอัปโหลดรูปภาพแบบ HD นะครับ ตรงนี้ถ้าของใครติ๊กปิดไว้แบบนี้ครับ ก็ให้ติ๊กเปิดมานะครับอ่ะให้ติ๊กเปิดการอัปโหลดรูปภาพแบบ HD เข้าไปนะครับ เพียงเท่านี้มันก็จะทำการอัพให้แบบ HD แล้วครับ ก็คือมันจะอัพให้แบบรายละเอียดสูงนะครับ อืม และอีกหนึ่งวิธีครับ ถ้าใครอัพแล้วรูปก็ยังไม่ชัดนะครับ ตั้งค่าแล้วก็ยังไม่ชัดนะครับ ให้ทำการเข้าหน้า Facebook นะครับ ผ่านเบราว์เซอร์ธรรมดาอย่าง Google Chrome ดูครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดรูปภาพลงไปใหม่นะครับ ตรงนี้ทดสอบดูแล้วเนี่ย บางทีการลงรูปผ่านเบราว์เซอร์อย่าง Chrome แบบเนี้ย มันให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการลงผ่านแอปนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อที่สองนะครับ อ่ะ ในส่วนของข้อที่สามครับ คือการปรับความละเอียดรูปภาพให้เหมาะสมสำหรับการลง Facebook นะครับ ต่อให้เราจะทำการติ๊กให้มันอัพแบบ HD ไปแล้ว หรือจะมาอัพบน Google Chrome ก็แล้ว รูปก็ยังไม่ชัดครับ เหตุผลมันอยู่ที่ Facebook นั่นแหละครับ โดย Facebook เนี่ยเขาได้กำหนดความละเอียดสูงสุดของภาพนะครับ ที่สามารถลงไว้แบบคมชัดที่สุดเนี่ย แต่ละด้านนะครับ ด้านกว้างด้านยาวคูณกันเนี่ย ไม่เกิน สองพันสี่สิบแปด พิกเซลเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าเราทำการลงรูปแล้วความละเอียดมันเกินตรงนี้เนี่ย Facebook เนี่ยมันจะทำการ crop ภาพให้เราอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันจะ crop ได้ไม่ดีเลยทีเดียวครับ ภาพมันจะไม่ชัดเลยแหละ มัน crop แบบหยาบๆนะครับ เพราะงั้นมือถือปัจจุบันครับต้องบอกว่าความละเอียดของภาพเนี่ยมันสูงมากๆนะครับ สองพันสี่สิบแปดคูณสองพันสี่สิบแปด เนี่ยมันเฉลี่ยแค่ สี่จุดสอง ล้านพิกเซลเท่านั้นเองนะครับ มือถือปัจจุบันเนี่ยความละเอียดมันไปไกลกว่านั้นเยอะแล้วครับ มันทำให้ภาพโดน crop เยอะนะครับอ่ะทีนี้อีกหนึ่งวิธีนะครับ คือพอรายละเอียดมันเกินใช่ไหมครับ ให้เราเข้ามาในแอปง่ายๆอย่าง Snapseed ครับ เพื่อทำการย่อรูปลง crop รูปลงให้มันขนาดใช้ได้นะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ Import รูปเข้ามาในแอปให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็จิ้มไปที่จุดสามจุดด้านบนครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วเข้าไปที่การตั้งค่าครับ พอเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ จะเจอกับคำว่าการปรับขนาดครับ ให้เราจิ้มเข้าไปครับ เสร็จแล้วครับให้เราทำการปรับขนาดครับโดยเลือกเป็น สองพัน พิกเซลครับเหตุผลที่ต้องปรับให้เป็น สองพัน พิกเซลนะครับเพราะว่าพอเราปรับแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยทางแอปเนี่ยครับเวลาที่เราบันทึกรูปเนี่ยเขาจะทำการคำนวณให้นะครับให้ด้านยาวที่สุดเนี่ยไม่เกิน สองพัน พิกเซลครับส่วนอีกด้านเขาจะปรับตามสเกลอัตโนมัติของเขานะครับมันจะทำให้ภาพไม่ใหญ่เกินขนาดเท่านั้นเองครับนี่ก็เป็นวิธีการ crop รูปแบบง่ายๆนะครับซึ่งตรงนี้เรายังอยู่กันหน้า Snapseed นะครับหลังจากที่ปรับเสร็จแล้วถ้าคิดว่ายังไม่พอนะครับให้เรากดไปที่เครื่องมือครับแล้วกดไปที่รายละเอียดครับทำการกดขึ้นมาครับตรงจุดสามจุดข้างล่างนะครับที่เป็นขีดๆครับกดขึ้นมาปุ๊บให้เลื่อนลงมาที่ความชัดครับเราจะทำการอัดให้มันชัดขึ้นอีกครับโดยการดันมาทางขวาครับอ่ะขึ้นมาพอสมควรครับสักประมาณ สามสิบสี่สิบ ครับแล้วก็กดติ๊กถูกไปครับแล้วก็กดส่งออกบันทึกลงไปครับก็จะทำให้ได้ภาพที่มันชัดเจนแล้วก็มีขนาดพอดีนะครับอ่ะนี่ก็เป็นวิธีการเอาภาพลง Facebook แบบชัดๆนะครับค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับลองทำตามนี้ดูครับคิดว่ามันจะชัดขึ้นแน่ๆครับใครอยากดูคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ